ครับผมก็หลังจาก EP ที่แล้วก็มาโผล่ตรงนี้โอ้โหไม่ได้ปฏิปต่อนานเลย
It's like Swiss cheese underneath these streets.
ไป เดี๋ยวอัพอะไรก่อนเนี่ย
Rover 2, this is Hope 1. What is your sit rep?
อัพ
Over.
ไปก่อนเอาโล่มา
God damn it, we needed those weapons.
เอา
Continue to clean out the area
เปลี่ยนปืนเนาะ
while I come up with an alternative. We can't afford to let them get a foothold like that within our perimeter again.
ปืนนี้แหละ ขอเป็น
Hope 1 out.
ระเบิดนี้แหละ โอเค อีแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งเปลี่ยนกันนะอ๋อปืนได้เดียวไม่มีพกกันนะเอาเสริมไปโอเคครับน่าจะพอแค่นี้แล้วกันนะกับดักเฮ้ยมากูได้ของดีแล้วมึงนี่เห็นไหมมีสกินด้วยปืนกูโหดปะล่ะไปดิรออะไรอ่ะ เอาไปไงอะในชิปหายแล้วทีลงมาครับมา
Careful. Evil preys on the unsuspecting.
เก็บโทเทมมา คานมึงคาน ไปไงวะ มาโอ้โหทีม ปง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  ปงปงอั
Can't afford to have them multiplying beneath our feet.
ดไป มามึง
Wipe them out.
มาเข้ามากันให้หมดดาหน้ากันเข้ามา โอ้โหบอกเลยผมไม่ค่อยชอบ แบบอะไรที่แบบอุโมงค์เงี้ยครับผมมันชอบ jump scare นะ
Be ready.
ชิบหายแล้วไปไหนต่อเนี่ยกู อยู่ตรงนี้เฮ้ยโอ้ช่วยกูด้วย มา ดาหน้ากันเข้ามา กาดอย่างเดียวบอกตรงแค่นั้นแหละ หมดยัง หมดแล้ว กูก็เพิ่งโผล่มาจากตรงนี้ เอาไป ต้องเลี้ยวอะไรไหมวะชิบหายแล้ว อ๋อ มืดอะ มองไม่เห็นอะไรเลย เก็บตังค์
Weirdest neighborhood potluck I've ever been to.
เก็บตังค์เก็บตังค์ ผมว่าไปทางเงี้ยท่านผู้ชมนั่นไงส้นตีนมาพอดีเลยเปิบมึงมากันให้หมดมึงมากันให้หมดเลยนะ หมดยัง โอ้โหในนี้แม่งมีแต่เลือด กดวีแทงโอเคครับมาทางนี้ถูกแล้วเปิบมากันเร็วๆมาเร็วขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ กูว่าลิฟต์แน่นอน โอเคหลังจากที่เรากดสลักแล้วปุ๊บเราต้องมาตรงนี้ครับท่านผู้ชมนี่ฮะรอประตูเปิดตรงนี้ครับนี่ฮะ มาเราต้องเข้าไปแล้วมารู้วิธีเข้ามาแล้วโอ้โหพอเข้ามาปุ๊บท่านผู้ชม ไอ้เหี้ย กูจะอ้วก มืดไปไหนโอ้ย เอออยู่ไหนกันเนี่ย เออ เออ What is it มาอีกแล้วมาอีกแล้วไอตัวนี้มาอีกแล้ว มึงจะมาอะไรกันนักกันหนาเนี่ย โอ้โห เล่นโหมดยากสุดก็อย่างนี้แหละท่านผู้ชม อะไรเก็บ เก็บเก็บเก็บลูกกระสุน หมดยังมา มาด้านหน้าก็มาโอ้โหแม่งมืด มืดจัดจัดเลยเอ้ยมีซอมบี้โล่ด้วย โล่แล้วไงแตกไปดิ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 มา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 อะไรมึงพ่นใยเหรอมึงพ่นใยเหรอฮะ โคตรมันนะท่านผู้ชมตอนนี้ พอเข้ามาในนี้ได้แล้วแม่งเอ้ยมามา มา หมดยัง หมดยัง เก็บโอเค หมดยังวะ ต้องหมดแล้วดิ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็กำลังเดินมาไม่รู้เดินมาทางไหนอ่ะเดินมาก่อนแล้วกัน ซอมบี้อยู่นี่มึง ไปทางไหนวะ ชิคใครเอ้ยเดี๋ยวโดดไปเจอตรงนี้กัน
Manna from heaven. Thank you very much.
อ๋อ เดี๋ยวนะ เสียงมันก็จะมีเสียงรบกวนแล้วไปทางไหนเนี่ยโอ้มืดมืดมืด มืดมาก บองตรง เดี๋ยวหาก่อนหาก่อน ดูเสียงซอมบี้มึงยังรอดเหรอเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวกูว่าแม่งต้องเข้าไปใน ดงนี้แน่เลยท่านผู้ชม นี่เลยครับต้องเข้าไปในนี้แน่นอนเลยเฮ้ย กูมาทางนี้ดีกว่าเลี้ยวซ้าย เออก่อน ลงมาลงมา
Lucky I have a light hand.
กูก็ไม่รู้หรอกกูก็มามั่วเนี่ยตอนเนี้ย ไหนกูเห็นชมหน้าชมตามึงหน่อยดิเอาเฮีย มวยมรณาเป็นร่างม่วงไปแล้วไปครับ
Every day's a party.
ไป ไปไปไปโอ้โห โอ้โหด่าหน้ากันเข้ามา โอ้โหไม่มีกรงเล็บซะด้วยเฮียพวกนี้ ไปแต่ตะกี้ตั้งตันอ้าวไปโอ้ผมบอกเลย Back 4 Blood เป็นเกมที่แบบมืดแล้วสยดสยองนะคือมันไม่ได้แบบว่าแบบจะบู๊แล้วทำแรงอย่างเดียวนะเป็นเกม jump scare นะครับใครที่แบบไม่ชอบความมืดๆหรือว่าชอบที่แคบเนี่ยผมว่าเกมนี้ไม่เหมาะนะ มาดิมาดิมา กันให้หมดนะมากันให้หมดนะ จ่าอย่างเดียวผมบอกแค่นั้นแหละมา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  มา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 เฮ้ย ล่วงหมดยังโอ้โหเนื้อตัวแม่งมีแต่เก็บ เนื้อตัวผมตอนนี้มีแต่เลือดนะครับ ยืนรอส้นตีนเรื่องไงเนี่ย เอ้ยกูอยากขึ้นข้างบนแย่แล้ว มากันให้หมดซะ หมดยัง ยิงหัวยิงหัวยิงหัว อ๋อลูกกระสุนโอเค แล้วกูต้องไปทางไงเนี่ย บอกกูเมื่อกี้เพิ่งมาจากตรงนี้ใช่ไหมเอาไปทางนี้ก็ได้ต้องไปทางนี้ไปทางนี้ ผมว่าไม่ต้องขึ้นข้างบนแล้วล่ะ ต้องขึ้นแล้วล่ะ ต้องขึ้นแล้วล่ะ มา เก็บโทเทมมานี่มานี่
Damn thing's locked.
อ้าว ขึ้นมาเร็วดิ อ้าวเข้าไม่ได้ไอ้เหี้ยเดี๋ยว ต้องอะไรก่อนเนี่ย แต่เดี๋ยวต้องทำอะไรก่อนอ๋อมาทางนี้ก่อนเหรอ เฮ้ยเดอะบอสบอสมา เอาชิปหายแล้วเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเอ้ย มาคุยอย่างระเบิดกูคุยอย่างระเบิด เฮ้ยคุยอย่างระเบิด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  มายัง เมื่อกี้เปิดประตูนี้ไม่ได้เราก็ออกมาทางนี้สิครับออกมาแม่งเลย เนี่ย Back 4 Blood เป็นเกมที่มืดนะเฮ้ย เพื่อนมึงยืนดูทำไม โอ้โหนี่โหมดยากสุดนี่ผมบอกเลยถ้าไม่ชำนาญหรือว่าถ้าไม่ช่ำชองอย่าเล่นนะครับ ยากนะ ยากจริง เดี๋ยวเรากูหาทางขึ้นก่อนเนี่ยตอนเนี้ยกูหาทางขึ้นก่อนเนี่ยตอนเนี้ย มึง ขึ้นทางนี้ครับท่านผู้ชมCome on กด มาทางนี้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  เข้าดิเข้าดิเปิดมาเข้ามาดิเข้ามาดิ เข้ามาดิ เข้ามาดิ เข้ามา เพื่อนไม่เข้ามาวะ เพื่อนโอ้โหกว่าเพื่อนจะเข้ามาส้นตีนเต็มเลยใช่วะใช่ห้องนี้ป่าวะ ไม่รู้อ่ะ ไม่น่าใช่มั้ง มายัง มันก็ได้มีแต่ทางนี้แล้ว ผมว่าไม่ใช่ <laughs> ลงเถอะ ไปทางนี้เนี่ยท่านผู้ชม อยู่ในประตูนานไม่ดีนะครับผมว่าไม่ต้องขึ้นมาทางนี้ กูขึ้นไปอีกได้ไหมเนี่ยดูลักษณะแล้วน่าจะขึ้นไม่ได้อ่ะ ยิงไว้ก่อนตรงไหนมีซอมบี้เพราะฉะนั้นเราต้องไปจัดการนะครับ เดี๋ยวพี่น้องประชาชนจะกลัวผีไม่ใช่แล้ว พอไอ้เหี้ยพี่น้องประชาชนกลายเป็นซอมบี้หมดแล้วครับท่านผู้ชม อ๋อจะขึ้นไปข้างบนตรงนี้ท่านผู้ชม มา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 เอา กดอีกแล้ว อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอกูรีบลงเลยมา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 มึงล่วงไป ไปครับไปครับไปครับ ประตูจะเปิด ประตูไม่เปิดเอ้า
Really thought you did.
ประตูไม่เปิดอะ อ๋อประตูเริ่มแง้มครับท่านผู้ชม อ๋อประตูเริ่มเปิดกูตกใจนึกว่าประตูจะไม่เปิด กาด กาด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  โอเค โอ้โหส้นตีนเยอะมากเลย มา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 โอ้โห เกลื่อนกาดไว้หมด มึงอยู่ไหนกันเนี่ย มาจบยังจบแล้วท่านผู้ชมจบแล้วขึ้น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  ขึ้นบันไดแม่งเลยขึ้นขึ้นไม่รู้เพื่อนไปยังไงไม่รู้กูไม่สนกูไปก่อน เดี๋ยวเฮียขึ้นขึ้นแล้วไปทางไหนต่ออ้าวขึ้นอ๋อขึ้นมาทางนี้ขึ้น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 ก่อนขึ้นก่อนเร็ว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  อ้าวกดวีดิปึ๊บปึ๊บปึ๊บรออะไรอ่ะ มานี่เนี่ยเจอแล้วเนี่ย มามามา เออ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  อ้าวเพื่อนติดอะไรเนี่ย เออเพื่อนติดอะไรเนี่ยเพื่อน วี ขึ้นดิขึ้นโอ้โหต้องลงมาช่วยแม่งพันอยู่นั่นแหละมาขึ้นมา กูเคลี้ยงระเบิดกูเคลี้ยงกูเคลี้ยง ไป โอ้โหพวกมึงไม่มีกูจะทำอะไรแดก เข้ามาเข้ากูบอกให้เข้ามา ประตูนี้แหละ เข้ามาหรือยังปิดนะปิดเรียบร้อยครับ โอเค ผ่านไปอีกด่านหนึ่งโอ้ยเอาซะใจคว่ำใจหายหมดเลยท่านผู้ชม มา คราวนี้ก็มาต่ออีกครับ ไปทางไหนต่อเนี่ยเดี๋ยว
I have an idea to replenish the armory.
อัพปืนก่อน
We're not far from that downtown.
อัพ อัพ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 เอาโล่มา
Be a risk,
กูอัพตันหมดอะกูบอกเลย
but an acceptable one, given the circumstances.
เอาอันนี้มาเอา
Ever coming back.
พอแล้วแค่นี้แหละเหมือนเดิมนะครับผมมามีลูกสองด้วยยิง เดี๋ยวยิงก่อนยิงก่อนกูเปิดแล้ว
Time to deliver the lights.
กูเปิดแล้วโอ้โหเป้ายังบานโอ้โห โอ้โหนี่มันต้อนรับพนักงานใหม่หรืออะไรเนี่ย งานปาร์ตี้สังสรรค์หรือไง มากันไม่บรรยาบรรยังเออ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 ยิงแม่งให้ตายหมดเออโอ้โหเปิดมากูตกใจเลย อ้าวอ้าวมึงอะไรของมึงเนี่ยฮะอะไรของมึงเนี่ยฮะฮะเออโอ้โหมึงฟาดเลยเหรอเออมึงฟาดกูเลยเออ เออเอามาด่าหน้ากันเข้ามาด่าหน้ากันเข้ามา
Just try not to die in the process.
หมดยัง
Short on personnel as
หมดแล้วนะ
Hope one out.
ไปไปไป โอ้ยยิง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 เออหือตัวแตก ตัวแตกตัวแตกตัวแตก โอ้เออเออเออ เออเออ ยิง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  ยิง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  มามามา อะไรอะไรอะไร ยิงกาดไว้ดิกาดไว้ดิ หมดยัง อยู่ตรงนี้กันใช่ไหมมา โอ้โห ผมบอกเลยแม่งเยอะกว่าในท่ออีก โอ้ย เออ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 แม่งมีเอเลี่ยนด้วยเออโอ้โหมีไอ้ยักษ์ด้วยเออ Boomer โอ้โหเกินกาดเฮ้ย เลือดเยอะแบบนี้ขี่สีแดง บอสเปล่า อยู่ไหน อยู่ไหนกูมองหาอยู่ไม่ใช่อะไร ปึ๊บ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  โอ้ยไม่ไหวแล้วเยอะเกินเยอะเกินมา มันไงมันต้องโผล่แบบนี้มึงอ่ะ แทงเหรอแทงเหรอมึง เคลี้ยงเคลี้ยงเว้ยเคลี้ยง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 อักเลือดไปอักเลือดไปยิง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 มดยิงนกยิงนก มาโอ้โหมันสุดๆกูมันไม่รู้จะมันยังไงตอนนี้เอายิงมั่วหมดแล้วตอนนี้เอา มึงง้างมาแต่ไกลก็นอนไปดินอนไปดิมาดิมาดิมาดิเอ้ยเพื่อนเพื่อนโทษทีโทษทีเอาละขาเนี่ยสนุกสนานละ มางี้มางี้ขึ้นไม่ได้โอเคกูเข้าใจไปทางนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้น ต้องมาทางนี้ ทางนี้แน่ๆยังไงก็ทางนี้แน่ๆ
Don't slack, they'll be back.
ไม่ใช่วะ ไปทางไหนเนี่ย ไปทางไหนวะ อ้าวงานเข้าแล้วกู เอาไปทางไงเนี่ยเข้าไปในบ้านวะ น่าจะเข้าไปในบ้าน อ้าวเพื่อนมึงเข้าไปได้ยังไง เดี๋ยวเพื่อนเข้าไปได้ยังไง เข้าไปได้ไงวะ โอ้มุดมาเพื่อน มึงเข้าไปได้ยังไง คือกูงงเนี่ยมึงเข้าไปได้ยังไง เดี๋ยวคือกูงงว่าเพื่อนเข้าไปได้ไงเดี๋ยว เพื่อนเข้าไปได้ไงวะ คุยไปก่อนมึงคุยไปก่อนคุยไปคุยไปคุยคุยมามึง จบยัง เพื่อนมันเข้าไปได้ยังไงวะมึงขึ้น อ้าวโผล่มาอีก Boomer กูว่าเข้าไปอย่างนี้เหรอ ต้องดูว่าแม่งมาจากไหนมึงง้างมาแต่ไกลมึงง้างมาแต่ไกลเลยแขนหลุดไป มาตรงไหนวะน้า อ่าฮะ เดี๋ยวกูงงตอนเนี้ยคือตอนนี้กูกำลังงงมาก อ๋อโอเคกูรู้ละกว่าจะหาทางได้โอ้ย Boomer Boomer ไอ้อ้วน อะไรโอ้โหส้นตีนเต็มเลย ส้นตีนเต็มเลยเราต้องรีบขึ้นแล้วท่านผู้ชม ไม่ได้การละมัวแต่หาทางขึ้นลืมไปว่า Back 4 Blood เป็นเกมประเภทนี้ เข้ามาดิมึงรออะไรกันแล้ว กูเข้ามาแล้วกูไปแล้วด้วยเดี๋ยวกูก็จะไปแล้วดิ ถ้าเราไม่ตามเพื่อนไม่ตามมานะมามึงอยู่กันข้างล่างเหรอ กูเคลียร์ทางให้กูเคลียร์ทางให้มา มา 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 มากาดให้หมดกาดให้หมดมา มาโอ้โหมันครับไม่รู้จะมันยังไงแล้วตอนนี้โอ้มันเอาเคลี้ยง คำรามอ่ะพ่อมึงพ่อมึงให้คำรามเหรอ มากูมันจอมทำลายล้างซอมบี้ มาโอ้โห กูเจอทางดีๆแม่งก็ลำบากแล้วแม่งมาเจอน้ำอีกกู ไปครับเข้ามาอย่างนี้โอ้โห
Lights on. Safety's off.
นี่อุทกภัยน้ำท่วมหรือยังไงเนี่ย เอ้ยกูเอาละงานเข้าแล้วกูก็เนี่ยกูต้องไปยังไงต่อเนี่ย เดี๋ยวเข้ามาในบ้านปุ๊บเจอซอมบี้ปุ๊บกาดตาม step เกมพวกนี้ซะเลยมึง มึงวิ่งมาทางนี้แสดงว่าตรงนี้ต้องมีทางออก กูหาทางออกอยู่อ๋อเฮียไม่มีทางออก ไม่มีทางออกอีกเดี๋ยวกลัวปืนก่อน ลูกกระสุนเต็ม เจอแล้วเจอแล้ว ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าไม่รู้กูเปิดไปก่อน เฮ้ยไฟเอ้ย โอ้กูเจอสาหร่ายทะเลไม่ใช่ครับ เดี๋ยวให้ทำอะไร อ๋อกูเจอ โอเค เหมือนว่าจะเป็น quest หรือเปล่า ให้ทำอะไร เก็บ ไปละไม่สนใจแล้ว Boomer ระเบิด ให้เก็บอะไรอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเก็บครบแล้วตอนนี้ มาไปการให้หมดการให้หมดขึ้นแล้วกูขึ้นแล้วต้องขึ้นตรงนี้แหละ ไม่ขึ้นไม่ไหวแล้ว อ๋ออยู่ตรงนู้นเหรอมึงอยู่ตรงนู้นเหรอมึง
Through there.
อ๋อ นี่เสือป่าจระเข้ ไม่ป่าจระเข้อันเนี้ยหนีซอมบี้มาเจอซอมบี้อันเนี้ย หมดยัง ยังไม่หมด
A gas can.
เดี๋ยวกูเจอถังแก๊สกูเจอถังแก๊ส
Thank you very much.
กูเจอถังแก๊สไป
Step back. I got it.
ทิ้งแม่งไม่รู้ว่ามาทำอะไร แล้วเข้ามาทำอะไรเนี่ยกู
Gas can.
เปิดไม่ได้เนี่ย เข้ามาทำอะไรก็ไม่รู้ยืนแอนทำเฮียอะไรแล้วก็ตายไป มา คราวเนี้ยมา ด่าหน้ากันเข้ามาด่าหน้ากันเข้ามา มึงขว้างระเบิดมึงดูกูด้วยว่ากูอยู่ข้างหน้ามึงหรือเปล่าเพื่อนโอ้โห ขว้างมาแม่งไม่รู้เลย โอ้โห เฮียมาดิมาสิมาสิมาสิ เจอต้นตอแล้วท่านผู้ชม ยิงกาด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 ออกมาให้หมดกูจะขึ้นไป
The devil comes in many forms.
แล้วกูจะต้องทำอะไรเนี่ยคราวนี้ เฮ้ย คุยยังเหรอคุยยัง กูต้องทำอะไรเนี่ยเอามึงโผล่มาทำไมให้อายมันอ่ะอ๋อโอเคต้องไล่ตามหา เส้นเยื่อใยแล้วครับท่านผู้ชม มา ยิงกูกาดก่อนกูกาดก่อน เพื่อนมึงก็ไม่แบ่งกันไปว่ามึงก็ตามกูมาอย่างเดียวเลย เฮียเอ้ย Boomer ระเบิด โอ้โหมันจะจัดมันจะจัด กูก็ต้องเข้ามาทางเนี้ย
No matter how
กูต้องมาทางเนี้ย บางทีอ่ะ เก็บตัวเทมไป เอาละครับหลังจากนี้ต้นตีนใกล้มา อะไรของพวกมึงอีกแล้วเนี่ยมากันเยอะกันจังเลยฮะ มาให้ยิงหรือยังไง เดี๋ยวต่อไปสายสิ้นเยื่อใยตรงไหนอยู่ตรงนี้โอเคกูเปิดกูยิงเรียบร้อย เก็บโทเทมมา มึงมา เหลือสิ่งใหญ่ๆตรงไหนอีกเหลือเส้นนี้กูไปวิ่งมาหาพ่อมึงเหรอฮะ วิ่งมาตายกันหรือยังไงโอ้โหมาอย่างนี้กันเยอะเกินนะให้กูหายใจหน่อยดี แม่งมากันเยอะจังเอ้ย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 ไปลูกไปลูกกูเหนื่อยโอ้ยโอ้ยไม่รู้ว่าเหนื่อยอะไรแต่รู้เหนื่อยเหนื่อยยิงกูกาดโอ้โหสิ้นใหญ่ๆแม่งยังมีอีกสิ้นใหญ่ๆแม่งมีกันเยอะจังวะ อยู่ตรงไหน อยู่ไหนวะเนี่ย อยู่ตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยว ต้องหาก่อนเดี๋ยวมันมาทางนี้อ๋ออยู่ทางนี้กูก็เดินมองไม่เห็นหมดหรือยัง เขาเนี่ย สิ้นใหญ่สิ้นเยื่อขาดใหญ่ใช่ไหม เควียงระเบิด ระเบิดมากเลย
This way.
หมดยังกูไปทางไหนกูต้องไปทางไหนกูต้องลงใช่ไหมเฮ้ยเพื่อนช่วยด้วยโอ้กิกกี้มันมาเรียกกิกกี้แล้วกันในตัวเล็กๆอ่ะ เปิด กด V กด V กด V โอเคกด V ได้อะไรไม่ได้อะไร กด V กด V กด V ตรงนี้ไม่มีโอ้โหส้นตีนเยอะจังเลย แบบนี้ กูก็ทำอะไรไม่ได้เลยในตอนนี้ เดี๋ยวกูหาบันไดก่อน นี่ประตูนี้ประตูนี้เข้ามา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 มึงเข้ามากันสิ เข้ามา ปิด โอเค
Fucking alive!
โอเคครับโอ้โหเอาสกูหอบเลย โอเคครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ EP นี้ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเอาไว้เจอกัน EP หน้าก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย